สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันแบบนี้เป็นประจำนะครับทุกๆวันผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านทางช่อง YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม และผ่านช่อง YouTube รับทำทีมบิลดิ้ง สำหรับวันนี้นะครับ แอดมินจะมาขอพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ จุดคุ้มทุน เงินบำนาญชราภาพ หกสิบ เท่า จุดคุ้มทุนเงินบำนาญชราภาพ หกสิบ เท่าอย่างไร ขออธิบายกันแบบนี้ แน่นอนครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ไม่ว่าจะถูกเลิกจ้าง ไม่ว่าจะถูกไล่ออก ไม่ว่าจะขาดส่งเงินสมทบ ก็สามารถขอรับเงิน กรณีชราภาพคืนได้ที่สำนักงานประกันสังคม ในกรณีที่ส่งเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับเงินบำนาญชราภาพทันที การคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพ จะคิดเริ่มต้น ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในกรณีที่ส่งเงินสมทบครบ สิบสอง งวด ก็จะบวกเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของการส่งเงินสมทบครบ สิบสอง งวด และ ในกรณี นะครับ เวลาการคิดเงินบำนาญชราภาพ จะต้อง คิดเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย นำมาเป็นเงินเดือนที่จะนำมาคิดกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ ขอยกตัวอย่าง ผู้ประกันตนท่านหนึ่ง มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ซึ่งเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ทำงานไม่ปฏิปต่อ นะครับ ขาดช่วงส่งเงินสมทบ ทำงานหลายบริษัทหลายที่ เริ่มส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นงวดที่หนึ่ง และก็ทำงานไม่ปฏิปต่อไม่ต่อเนื่อง เปลี่ยนงานทำงานหลายที่หลายบริษัทหลายองค์กร เมื่อมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง นับงวดเงินสมทบ ของผู้ประกันตนท่านนี้ ต้องนับงวดเงินสมทบรวมกัน ไม่ใช่นับงวดเงินสมทบ ที่ทำงานล่าสุดปัจจุบัน นับเงินสมทบรวมกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเปลี่ยนงานทำงานหลายที่หยุด ส่งเงินสมทบก็ตาม ผู้ประกันตนท่านนี้ นับงวดเงินสมทบได้เท่ากับ ยี่สิบ ปี ได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ งวด นั่นก็หมายความว่าผู้ประกันตนท่านนี้ มีงวดเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด แล้วก็มีงวดเงินสมทบเกินมา หกสิบ งวด เกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ทำให้ผู้ประกันตนท่านนี้ได้รับเงินบำนาญชราภาพ ในกรณีที่ผู้ประกันตนท่านนี้ คิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพ จะต้อง บวกจำนวนเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มในกรณีที่ส่งเงินสมทบครบ สิบสอง เดือน ต้องบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และก็บวก จำนวนเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นที่ประกันสังคมกำหนดเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น ซึ่งผู้ประกันตนท่านนี้ทำงานมา ยี่สิบ ปี มีเงินในระบบประกันสังคมทั้งหมด เมื่อนับรวมกันแล้ว เท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท เป็นเงินกรณีชราภาพที่ผู้ประกันตนท่านนี้ส่ง เข้ากองทุนประกันสังคม เฉพาะ เงินชราภาพ หกเปอร์เซ็นต์ ที่นายจ้างสมทบด้วย ซึ่ง ยกตัวอย่างให้เห็นตัวเลข แบบตัวเลขแบบกลมๆ ผู้ประกันตนท่านนี้มีเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท เท่ากันทุกเดือน นั่นก็หมายความว่าผู้ประกันตนท่านนี้ มี เงินชราภาพเก็บเงินทุกๆเดือน เท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ มีเงินเก็บเดือนละ หกร้อย บาท ต่อเดือน ปีละ เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อปี ผู้ประกันตนท่านนี้ทำงานมาแล้ว ยี่สิบ ปี นั่นก็หมายความว่าผู้ประกันตนท่านนี้ มี เงินชราภาพอยู่ในระบบประกันสังคม เมื่อเข้าไปตรวจสอบตรวจเช็คผ่านระบบ ประกันสังคม มีจำนวนเงินทั้งหมดเป็นเงินก้อน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ผู้ประกันตนท่านนี้จะไม่ได้รับเงินบำเหน็จเงินก้อน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนี้ เพราะว่าส่งเงินสมทบเกิน สิบห้า ปีเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด เมื่อผู้ประกันตนท่านนี้มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จึงไปขอทำเรื่องเบิกเงินกรณีชราภาพที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ ผู้ประกันตนท่านนี้มีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท และทำงานมาแล้ว ยี่สิบ ปี หนึ่งหมื่น บาททำงานมาแล้ว ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เปอร์เซ็นต์จำนวนเริ่มต้นคิดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ปี ก็บวกไปอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าผู้ประกันตนท่านนี้ มีจำนวนเปอร์เซ็นต์ เพื่อหาเงินบำนาญชราภาพ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณกับจำนวนเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท ผู้ประกันตนท่านนี้จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือน ประกันสังคมอนุมัติให้ได้รับเงินบำนาญชราภาพทุกๆเดือน ทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือนเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งก่อนหน้านั้น ผู้ประกันตนมีเงินทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท นี่แหละครับคือจุดคุ้มทุนที่กำลังจะอธิบายว่า ผู้ประกันตนท่านนี้ หากรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว หกสิบ งวด ผู้ประกันตนท่านนี้จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เห็นไหมครับ ซึ่งถือว่าผู้ประกันตนที่รับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว ห้า ปี หรือเท่ากับ หกสิบ งวด ถือว่าจะได้กำไรจากประกันสังคม ซึ่งผู้ประกันตนท่านนี้ก็ได้รับกำไรจากประกันสังคม ได้รับเงินมากกว่าจากเงินชราภาพที่มีอยู่ในระบบประกันสังคม ได้รับเงินบำนาญชราภาพนะครับ เท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งก็ถือว่ามากกว่ามากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท มากกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ถือว่าได้กำไรแล้วนะครับ เงินบำนาญชราภาพ หกสิบ งวด ถือว่าคุ้มทุนนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ให้กับช่องคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม ให้กับช่อง YouTube นะครับ รับทำทีมบิลดิ้งเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ